นะวันนี้จะสอนอินทิเกรตพื้นฐาน อินทิเกรตอะ กำลังมันจะบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ บวกเพิ่มไป1ถ้าเป็น diff กำลังจะลดลงไปเท่าไหร่ ลดลงไป1อินทิเกรตอะถ้าเจอยกกำลังตัวเลข ให้ดูสูตรอินทิเกรตสูตรที่6สูตรที่6อินทิเกรต u กำลัง n du มันจะได้กำลังบวกเพิ่มไป1แบบนี้ กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น แล้วก็บวก c เดี๋ยวพี่จะสอนให้ใหม่ตั้งแต่แรกนะ เพราะฉะนั้นอินทิเกรต x กำลัง5ได้กำลังบวกเพิ่มอีก1เป็นกำลัง6 6ก็ต้องส่วนอะไรส่วน6กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ต่อมาลบ2สังเกตนะ x มันยกกำลังอะไรอยู่ x มันยกกำลัง1เพราะฉะนั้น1เขาไม่เขียนใช่ไหม จากนั้นกำลังมันต้องบวกเพิ่มไป1กลายเป็นกำลัง2 2ก็ต้องส่วนอะไร ส่วน2อินทิเกรตค่าคงที่ให้เอาหลัง d เข้าไปคูณ อินทิเกรตค่าคงที่ให้เอาหลัง d เข้าไปคูณหลัง d ในที่นี้คืออะไรคือ x เอา x เข้าไปคูณ3ก็ได้ 3x แล้วก็บวกอะไรบวก 4แบบนี้ นะค่อยๆทวนไปเรื่อยๆ ตัวอย่างต่อไป เหมือนเดิมนะสงสัยตรงไหนก็ทักมาหาได้เลยสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้เลย เราจะ support ให้ดีที่สุดนะ ทีนี้ สังเกตนะ เจอยกกำลังตัวเลขไหม เจอยกกำลังตัวเลขก็คือสูตรอินทิเกรตสูตรนี้ แล้วทุกสูตรเนี่ยคำว่า u กับ u เนี่ยมันต้องมีค่าทำไมกัน เท่ากัน ทุกสูตร คำว่า u กับ u ต้องมีค่าเท่ากัน n คืออะไรดูที่พี่วนอยู่นะ n คืออะไร n คือ5 n ก็คือเลขชี้กำลัง n ก็คือ5แล้วคำว่า u กับ u เนี่ยที่ขีดเส้นใต้เนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีค่าเท่ากัน สังเกตตอนนี้เท่ากันยังตอนนี้ที่ขีดเส้นใต้ ยังไม่เท่าเพราะฉะนั้นไม่เท่าก็ต้องทำให้มันทำไมให้มันเท่า อยากให้มันเท่า เราก็สุ่ม 2x บวก3แบบนี้ ตอนแรกไม่เท่า ตอนนี้ทำไมแล้วเท่าแล้วเนี่ยสองตำแหน่งเนี่ย เห็นไหมต้องเท่ากัน n ก็คือ5 u ก็คือ 2x บวก3ทุกครั้งที่สุ่มพี่จะเรียกว่าสุ่มนะทุกครั้งที่สุ่ม ต้องดิฟ ทุกครั้งที่สุ่มต้องทำไมต้องดิฟเสร็จแล้วเอาไว้ข้างอะไรข้างล่าง สุ่ม 2x บวก3ดิฟ 2x บวก3ดิฟ3ได้0ดิฟ 2x ได้เท่าไหร่ได้2เอา2ที่ได้ไว้ข้างอะไรข้างล่าง2มาจากการดิฟ จากนั้นดึงส่วน2ออก2มันอยู่ข้างล่าง หน้าอินทิเกรตให้ใส่เลขอะไรไว้เลข1มันซ่อนเลข1อยู่ แบบนี้ ทีนี้ เข้าสูตร อินทิเกรต u กำลัง n du u กับ u เท่ากันแล้ว ตามสูตรเนี่ย ตามสูตรที่พี่ วงไว้1ส่วน2ลอกมา ก้อนนี้ เข้าสูตรนี้ คำตอบได้เท่านี้ได้อะไรได้ u u ให้ใส่ 2x บวก3แทนค่าตามสูตรไปกำลังบวกเพิ่มไป1 5กลายเป็นอะไร6กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้นแสดงว่ากำลัง6ก็ต้องส่วนอะไรส่วน6แล้วก็บวกอะไรบวก4เนี่ยตามสูตรเลยปุ๊บแล้วก็บวก4ถ้าจัดรูป1คูณไม่ต้องเขียน จับเศษคูณเศษ พันหนึ่งคูณไม่ต้องเขียน จับส่วนคูณส่วน6 2 12แบบนี้ นะ ค่อยๆทวนไปก่อน จะไม่รีบสอน ทีนี้ พี่ก็จะพยายามให้เราลัดให้เราลัด อินทิเกรตก้อนเดิมแหละ ฝึกให้เราคิดลัด เวลาคิดลัดคิดอย่างนี้ อินทิเกรตอ่ะ มันได้ อินทิเกรตอ่ะถ้ายกกำลังตัวเลขเนี่ย ถ้าเจอยกกำลังตัวเลข มันได้กำลังบวกเพิ่มไปเท่าไหร่เลย กำลังบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ กำลังบวกเพิ่มไป1จาก5บวกอีก1กลายเป็นกำลังอะไร6 6ก็ต้องส่วนอะไร6ก็ต้องส่วน6 6ก็ต้องส่วน6กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้นทีนี้ พี่ถามต่อดิฟไส้ ดิฟไส้ได้เท่าไหร่ดิฟ u ดิฟ u ดิฟไส้ก็คือดิฟอะไรดิฟ u ดิฟ u คือตัวนี้ ดิฟ 2x ได้เท่าไหร่ได้2ดิฟไส้ได้เท่าไหร่ให้เอาไว้ข้างล่างเอา2ไว้ข้างอะไรข้างล่างแบบนี้ แล้วก็บวกอะไรบวก4แบบนี้ คิดลัดไปเลย อินทิเกรตกำลังบวกเพิ่มไป1กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ดิฟไส้มันก็คือ u นะเอา u มาดิฟเลย u คือตำแหน่งนี้ ดิฟได้2เอา2ไว้ข้างอะไรข้างล่าง ไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลา6 2 12บวกอะไรบวก4เห็นป่ะเหมือนกัน เจอแบบนี้ เวลาดิฟไส้ตรงเนี้ย ห้ามมีอะไรห้ามมี x ถึงจะลัดได้มันต้องห้ามมีอะไรห้ามมี x ต้องมีแต่อะไรตัวเลข เวลาดิฟมาแล้วมันต้องมีแต่ตัวเลข ห้ามมี x เนี่ยเจอยกกำลังตัวเลขไหม เจอยกกำลังตัวเลข กำลังบวกเพิ่มไปอีก1เป็นกำลังอะไร กำลัง5 5ก็ต้องส่วนอะไรส่วน5 พี่ถาม diff ไส้ diff 1ได้0 diff ลบ 3x ได้ลบ3 diff ไส้ได้เท่าไหร่เอาไว้ข้างอะไรข้างล่าง เอาลบ3ไว้ข้างล่าง จากนั้นจัดรูป อันนี้คือตอบแล้ว จัดรูป ลบไปข้างบน5 3 15แล้วก็บวกอะไรบวก4โอเคแบบนี้ อันนี้ใช้สูตร diff ไอสูตรอินทิเกรตสูตรที่เท่าไหร่สูตรที่6 diff ไส้ได้เท่าไหร่เอาไว้ข้างอะไรข้างล่างโอเคนะอันนี้คือคิดลัดให้ จริงๆมันออกไม่กี่ข้อหรอกอินทิเกรตเนี่ยนะแต่พี่ก็อยาก ให้เราทำให้ได้หมดทุกข้อ พี่ต้องการให้เราทำเต็ม พี่ก็จะสอนทุกสิ่งทุกอย่าง นะถ้าจดไม่ทันยังไงเดี๋ยวก็ย้อน นะเวลา พี่สอนเสร็จก็ย้อน มาดู ในไลฟ์สด ย้อนมาดูได้เพราะว่าพี่ไม่ได้ลบนะพี่ไม่ได้ลบ ถ้าจดไม่ทันยังไง ก็เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอานะไปดูย้อนหลังเอา ที่ไม่ได้ลบ มาดูต่อสูตรเดิม อินทิเกรตผลคูณไม่มี อินทิเกรตผลคูณไม่มี เนี่ยเห็นไหมมันคูณกันอยู่ x กำลัง2คูณกับวงเล็บทั้งหมดกำลัง5อินทิเกรตผลคูณไม่มี จาก2ก้อนเนี่ยต้องทำให้เหลือแค่ก้อนเดียว จาก2ก้อนต้องทำให้เหลือแค่ก้อนเดียว วิธีการนะให้เราสุ่มก้อนใหญ่ ก้อนหน้าหรือก้อนหลังใหญ่ สุ่มก้อนที่คิดว่าดิฟออกมาแล้วเนี่ยมันต้องไปตัดกับอีกก้อนหนึ่งหมด สุ่มก้อนที่คิดว่าดิฟออกมาแล้ว มันจะต้องไปตัดกับอีกก้อนหนึ่งหมด เนี่ยสุ่มก้อนที่คิดว่าดิฟออกมาแล้ว มันต้องไปตัดกับอีกก้อนหนึ่งหมดเพราะฉะนั้นสุ่มก้อนใหญ่ ก้อนหน้าหรือก้อนหลังใหญ่ก้อนหลังใหญ่ สุ่มก้อนใหญ่คือสุ่มก้อนหลัง สุ่ม x กำลัง3บวก1ไม่ต้องเอากำลังทั้งหมดมา ไม่ต้องเอากำลัง5มา เอาแค่ไส้ข้างในมา สุ่มเสร็จต้องทำไมเสมอดิฟเสมอดิฟ1ได้0ดิฟ x กำลัง3ได้ 3x กำลัง2แล้วสังเกตนะ x กำลัง2มันทำไมกัน มันตัดกันได้มันตัดกันได้ นะ x กำลัง2ตัดอะไรตัด x กำลัง2มันต้องตัดให้หมดนะตัวแปรต้องหมดต้องหมดทั้งคู่ก้อนหน้าก็ต้องหมดไอ้ที่ดิฟได้ก็ต้องทำไมต้องหมดค่าคงที่เหลือช่างมันดึงค่าคงที่ออก ดึงส่วนอะไรออก ส่วน3หน้าอินทิเกรตใส่เลข1ไว้ ดึงออกไปแล้วตัดหายไปแล้ว ทีนี้พี่ถามว่าเจอยกกำลังตัวเลขไหม เนี่ยเจอยกกำลังตัวเลขเข้าสูตร6ยกกำลังตัวเลข u กำลัง n du เนี่ยแล้ว u กับ u เท่ากันแล้วเห็นปะ u กับ u เท่ากันแล้ว ตามสูตรมันจะได้ u แล้วกำลังบวกเพิ่มไปอีก1เป็นกำลัง6 6ก็ต้องส่วนอะไรเหมือนเดิมกำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น6ก็ต้องส่วน6เสร็จแล้วก็บวก c ตามสูตร จัดรูป จับเศษคูณเศษ1คูณไม่ต้องเขียนจับส่วนคูณส่วน6 3 18บวก4มาดูสูตร6อีกข้อหนึ่ง สอนคร่าวๆนะสอนคร่าวๆเกินๆไม่ได้สอนลึกมากเพราะว่ามันไม่ได้อินทิเกรตยากมาก อินทิเกรตพื้นฐานนี่แหละ ต่อมา มาดูสูตร 6 อีกข้อหนึ่ง คล้ายๆเดิมแหละคล้ายๆเดิม เอาเว้ยคนหายหมดแล้วเว้ย อินทิเกรต ผลคูณไม่มี วันเสาร์คนก็ยังหายอีก อินทิเกรตผลคูณไม่มีจาก2ก้อนต้องทำให้เหลือแค่2ก้อนเนี่ยสุดท้ายต้องเหลือแค่ก้อนเดียวให้เราสุ่มก้อนใหญ่ก้อนหน้าหรือก้อนหลัง ใหญ่ ก้อนหลังใหญ่สุ่มก้อนหลัง ไม่ต้องเอากำลัง4มา สุ่มเสร็จใช่ไหมดิฟ1ได้0อ่ะ ดิฟ1ได้0 2คูณอยู่2คูณอยู่ลอก2ลงมา ดึง2ออกนะดิฟ e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ก็ได้ 2e กำลัง x แล้ว e กำลัง x มันทำไมกัน e กำลัง x มันตัดกันได้ตัดกันได้แบบนี้ ทีนี้ เห็นไหมตัวแปรตัดหมดค่าคงที่ ดึงออก ดึง1ส่วน2ออก เหมือนเดิม u กำลัง n du เห็นไหมเจอยกกำลังตัวเลข นี่คือ n นี่คือ n นี่คือ u ยกกำลังตัวเลขก็คือยกกำลัง n แล้วก็ du เห็นไหม u กับ u เท่ากันแล้ว ตามสูตรมันจะได้กำลังบวกเพิ่มไป1เป็นกำลัง5 5ก็ต้อง ส่วน5บวกอะไรบวก4